เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศผมนำเรียนนะครับว่าในช่วงนี้ฐานข้อมูลนั้นค่อนข้างจะมีความแปรปรวนและเปลี่ยนแปลงสูงบางข่าวสารเตือนว่าจะมีพายุก็คงยังไม่มีนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้แจ้งแล้วว่า จะประกาศเตือนให้ถูกต้องอย่าไป ติดตามหลงกับข่าวลือในส่วนของที่2บอกฝนจะเริ่มตกหนักตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมก็มีแนวโน้มนะครับแต่บางท่านก็อาจจะได้ข้อมูลว่าอาจจะช้าออกไปอีกเป็นเดือนสิงหาและเดือนกันยาซึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่าการพยากรณ์คือการคาดหมายลักษณะล่วงหน้าเหมือนกับประเด็นที่ผมยังคง มองในลักษณะของทางด้านข้อมูลที่เราพอจะประเมินได้ทั้งในด้านวิทยาศาสตร์และโหราศาสตร์ผมยังคง คิดว่าในฤดูการผลิตหน้าโอกาสปัญหาจะเกิดขึ้นเหมือนกับในปีที่ผ่านมา ปัญหาคือการออกดอกของทุเรียนออกดอกน้อยออกดอกช้าออกดอกยากมาจากอะไรมาจากสภาวะของดินฟ้าอากาศคือช่วงที่ใบพร้อมอากาศไม่เอื้ออำนวยแต่ครั้นพออากาศ ใบพร้อม หรืออากาศเอื้ออำนวยปรากฏว่าใบไม่พร้อมก็คือเกิดจากสภาวะการแตกใบอ่อนดังนั้นในประเด็นตรงนี้เราเลยต้องย้ำเป็นสาระความรู้มาตั้งแต่เมื่อวานนี้ แต่ก็ยังมีข้อสงสัยจากพี่น้องเกษตรกรที่ได้สอบถามมาว่าอ้าวแล้ว ขอข้อมูลต่อว่าข้อดีข้อเสียในแต่ละวิธีการเป็นอย่างไรมาฟังกันตอบกันในเช้าวันนี้ครับ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้คงเป็นประเด็นต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ ในกรณีที่เราได้นำเสนอข้อมูลในลักษณะของ สาเหตุแห่งการไม่ออกดอกของทุเรียนส่วนใหญ่แล้วก็คือเกิดจากสภาวะการแตกใบอ่อนของทุเรียน ซึ่งในส่วนของทฤษฎีนี้เราก็คงทราบกันในบางส่วนแล้วว่าเป็นผลงานวิจัยจากศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีในส่วนของ Sink and Source ก็คือ Sink ก็คือใบอ่อนถ้ามีจำนวนมาก Source ใบแก่ ก็จะเกิดการไม่ออกดอก ฉะนั้นในส่วนของสาระที่เรานำเสนอก็คือเรื่องของการป้องกันการแตกใบอ่อนของทุเรียนในระยะเวลาแห่งการออกดอกคือผมต้องอธิบายนะครับว่าเป็นระยะของการออกดอกในตามฤดูกาล ทีนี้ประเด็นนั้นเราก็คงจะต้องย้อนกลับไปอีกว่าในส่วนของตลอดระยะเวลาหลังจากการเก็บเกี่ยวไปจนถึงเตรียมความพร้อมของใบนั้นเราก็ต้องสร้างปริมาณใบอาจจะ2รุ่นหรือ3รุ่นถ้าเป็นรุ่นทำสารก็จะเป็น2รุ่นก็ได้3รุ่นก็ได้หรือถ้าเป็นรุ่นธรรมชาติควรจะเป็น3รุ่นใบ อันนี้ก็คือการเติมความสมบูรณ์ครั้นพอมาถึงช่วงปลายฤดู ในช่วงระยะเวลาแห่งการออกดอกไม่ว่าจะอยู่เขตไหนภาคไหนก็ตามครับเราเรียกว่าใบสุดท้าย ในใบสุดท้ายตรงนี้เนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากปัจจัยก็คือ แสงแดดยาวนาน มีแสงแดดที่มีความเข้มสูง มีความชื้นสูง ภาวะตรงนี้ทำให้ระดับฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic acid ในต้นเนี่ยสูงขึ้น เมื่อสูงขึ้นทุเรียนก็จะแตกใบอ่อน คือไม่เกิดการสั่งการขยายพันธุ์ แต่เป็นการเจริญเติบโตทางโครงสร้างคือลำต้น ทุเรียนจะออกดอกไม่ได้เหมือนกับเหตุการณ์ในปีที่ผ่านมา และเหตุการณ์ในปีที่ผ่านมานั้นก็จะเกิดขึ้นอีกในปีการผลิตนี้ เพราะมันเป็นวงรอบตามฤดูกาลตาม การเกิดขึ้นจากปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นถ้าเราติดตามหรือพี่น้องเกษตรกรที่ได้ติดตามเมื่อวานนี้เราก็จะเห็นภาพ ในเรื่องของกรณีว่าประการที่1ในการที่เราจะป้องกันการแตกใบอ่อนนั้น ก็คือเราก็จะมีการใช้วิธีการบังคับ การบังคับนั้นก็คือการป้องกันการแตกใบอ่อน นั่นก็คือการใช้ตัวฮอร์โมนตัวแพโคบิทาโซนหรือพาโคบิทาโซน ในอัตราแตกต่างกันตามระบบ เมื่อเรามีการใช้ถามว่าตัวฮอร์โมนตัวพาโคบิทาโซนนั้นไม่ได้มีผลต่อการออกดอกโดยตรง แต่เขามีผลในการไปควบคุมระดับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid เช่นเป็นตัวประเด็นทำให้เกิดการแตกใบอ่อน อันนี้เราทบทวนนะครับ ก็เท่ากับว่าทุเรียนไม่แตกใบอ่อนก็มีระยะเวลาในการสะสมความสมบูรณ์ต่อไป นั่นคือวิธีการที่ 1 ในส่วนของวิธีการที่ 2 ที่พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่จะใช้กัน นั่นก็คือการป้องกันการแตกใบอ่อน อาจจะเป็นการควบคุมใบ คือการ ปลิดใบอ่อน การให้ปัจจัยในลักษณะของปุ๋ยเชิงเดียว เพื่อที่จะทำให้ทุเรียนนั้น หยุดหรือไม่พัฒนาในการแตกใบอ่อน ก็คือเหมือนกับไปสร้างความเครียด ซึ่งในประเด็นตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วปัจจัยที่ใช้ก็คือปุ๋ยเชิงเดี่ยวได้แก่อย่างเช่น 0 25 30 0 42 56 หรือ 0 52 34 หรือ 13 0 46 เวลานี้ก็จะมีคุณสมบัติในการไปควบคุม ซึ่งผมได้อธิบายมาแล้วว่า ถ้าในสภาวะที่มีฝนตกชุก เขาอาจจะมีอิทธิพลอยู่ได้แค่ประมาณ 5 วัน หรือไม่เกิน 7 วัน แต่ถ้าสภาวะฝนทิ้งช่วงนาน อาจจะได้ถึง 7 วันหรือ 10 วัน เขาก็จะเสื่อมประสิทธิภาพ ในกรณีตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นข้อเสียเพิ่มเติมขึ้นมาคือ ลักษณะถ้าเราใช้ต่อเนื่องติดต่อกัน คุณภาพใบเขาก็จะแก่ใบจะชราภาพใบก็จะหมดอายุเร็ว มีอาการถ่ายเร็ว นั่นคือประเด็น ในส่วนของวิธีการที่ 3 ก็คือเรื่องของการปล่อยให้เขาพัฒนาไปตามระบบตามธรรมชาติ แล้วเราก็ใช้เทคนิคในการจัดการก็คือการเลี้ยงไว้ซึ่งแขนงภายใน ไม่ใช่กระโดงนะครับ กระโดงนั้นคือส่วนที่ตั้งขึ้นเราต้องตัดออกแขนงคือเก็บอยู่ภายในที่อยู่ด้านข้างหรือด้านที่ห้อยลงด้านล่าง ตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันและก็เป็นตัวเพิ่มความสมบูรณ์เป็นตัว ที่จะดึงพลังงานจากใบปลายลงมาสู่ท้องกิ่งและก็ป้องกันใบด้านนอกไม่ให้แตกใบอ่อน อันนั้นก็คือวิธีการที่3ซึ่งเราก็จะประหยัดทั้งปัจจัย ใบก็มีความสมบูรณ์ แล้วก็มีในส่วนของความสามารถในการออกดอกถ้าออกดอกเขาจะออกดอกสม่ำเสมอ แต่มันก็มีข้อเสียที่พี่น้องเกษตรกรหลายท่านอาจจะไม่ชอบก็คือ ไป ยึดในหลักการตรงที่ว่า แขนงเนี่ยถ้ามันมากมันจะกลายเป็นสาเหตุแห่งการที่หลบอาศัยของศัตรูพืชเป็นที่อยู่ของแมลงเป็นที่อยู่ของเชื้อราแล้วก็จะทำให้ทรงพุ่มทึบโอกาสการเกิดโรคง่ายนะครับเป็นพยาธิที่เหมือนกับไปการแข่งแย่งอาหารของทุเรียน อันนั้นก็คือส่วนที่เราทราบกันอยู่ แต่จริงๆแล้วในเรื่องนี้นี่นะครับก็อยู่ที่มุมมองอยู่ที่วิธีการผมได้อธิบายไว้แล้วว่า เราจะเก็บไว้เฉพาะใบสุดท้ายเท่านั้น หมายความอย่างไรยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอยู่ในภาคตะวันออกเราก็จะเก็บใบนี้ตั้งแต่เดือนไหน สิงหากันยาหรือกันยาตุลา เพราะเป็นใบสุดท้าย นั่นหมายความว่าใบเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะมันจะผ่านจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูร้อนหรือฤดูหนาว ซึ่งเป็นระยะเวลาแห่งการออกดอกครับ ทีนี้ประเด็นเนี่ย ในส่วนของสาระเราก็ได้อธิบายมาหมดแล้ว พี่น้องเกษตรกรที่ได้ติดตามรายการก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ดีนะครับว่าเอ้าแล้วในกรณีของ การที่ เราจะป้องกันการแตกใบอ่อน โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการตัดแต่ง พี่น้องเกษตรกรครับ ในเมื่อสิ่งที่ผมเองนำเสนอจะเป็นหลักการเป็นเทคนิคเป็นวิชาการ พี่น้องเกษตรกรก็ได้ถามมาว่าอ้าวแล้วอย่างทำไม คนที่ทำสารเนี่ยเขาถึงต้อง มีคำแนะนำต้องแต่งแขนงให้มากต้องแต่งกิ่งให้โปร่งก่อนออกดอกต้องตัดแต่งอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องเกษตรกรครับถ้าท่านติดตามฟังในสาระในรายการท่านจะเห็นภาพอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมย้ำว่า กรณีของการที่เราจะทำการตัดแต่ง ภายในทรงพุ่ม นั่นหมายความว่า ท่านต้องมีความสามารถในการควบคุมใบอ่อนได้ โดยเฉพาะในช่วงของปลายฤดูอาจจะเป็นเดือน กันยาตุลาหรือพฤศจิกาก็ตาม กรณีที่เราจะทำการ ตัดแต่ง ภายในทรงพุ่ม เราจะต้องมีความสามารถในการควบคุมใบอ่อนด้านนอกให้ได้ เพราะฉะนั้นในกรณีวิธีการเทคนิคอันนี้เขาจึงดำเนินการเฉพาะในกลุ่มผู้ที่ ทำสารหรือมีการให้สารเท่านั้น กลุ่มธรรมชาติจะไม่ได้ดำเนินการแบบนี้นะครับ เพราะการตัดแต่งแขนงภายในเป็นส่วนสำคัญที่จะเป็นการกระตุ้นให้ทุเรียนนั้นแตกใบอ่อนได้มากขึ้น ได้ดีขึ้น ได้เร็วขึ้น ก็เหมือนกับในช่วงเดือนกรกฎานี้ผมแนะนำว่าให้ตัดเลย เพื่ออะไรเพื่อที่จะไปเสริมให้ใบอ่อนด้านนอกนั้นแตกได้อย่างมีคุณภาพ ดังนั้นจึงย้ำต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากรณีการ คำแนะนำที่มีการนำเสนอว่าต้องแต่งให้โปร่งแต่งให้โล่ง นั่นเป็นเรื่องของผู้ที่มีความสามารถในการควบคุม การแตกใบอ่อนของทุเรียนในช่วงปลายฤดูหรือในระยะเวลาแห่งการออกดอก กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มผู้ที่ทำสารส่วนหนึ่งกับกลุ่มที่ไปใช้ปัจจัยในการทำลายใบขออภัยนะครับไปควบคุมใบคือปลิดใบบ้างบ่มใบหรือทำให้ใบแก่บ้างทำให้ใบชะงักบ้างอันนั้นก็คือส่วนหนึ่ง ในกรณีเช่นนี้ และการแต่งภายในนั้น มีเพื่อนชาวสวนบอกว่ามันจะทำให้ออกดอกดี มีส่วนครับ ถ้าภายนอกไม่มีการแตกใบอ่อนคือไม่มีซิงค์ ภายใน ก็จะกลายเป็นในลักษณะของเกิดสภาวะการออกดอกได้เพราะภายในเป็นใบแก่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือในทฤษฎีนี้ถือเป็นหลักสำคัญเช่นเดียวกัน ความเครียดล่ะครับที่จะทำให้เกิดการสั่งการให้ออกดอกดังนั้นเมื่อเราแต่งโปร่งโล่งอากาศถ่ายเทแสงแดดสาดส่องลมพัดเข้าไปได้ดี ความเครียดจากการควบคุมน้ำก็จะเร็วขึ้น เมื่อเกิดความเครียดก็จะเกิดการสั่งการให้ออกดอกนี่คือหลักการกับกลุ่มที่ ใช้วิธีการในการตัดแต่งภายในเพื่อส่งเสริมการออกดอก แต่ผมต้องย้ำตรงนี้ก่อนว่าในวิธีการนี้ท่านต้องสามารถควบคุมได้2จุดนะครับจุดที่1คือป้องกันไม่ให้ใบทุเรียนด้านนอกแตกใบอ่อนจุดที่2คือท่านต้องควบคุมปริมาณน้ำได้ ถ้าในแหล่งใดหรือในพื้นที่ใดก็ตามที่ฝนยังตก ท่านไม่สามารถที่จะดำเนินการได้แล้วถ้าดำเนินการก็จะไม่ได้ผล คืออยากจะย้ำว่าก่อนการออกดอก2เดือนนะเราไม่มีควร ที่จะไปดำเนินการถ้าท่านควบคุมใบอ่อนไม่ได้ควบคุมปริมาณน้ำไม่ได้ไม่ว่าท่านจะอยู่ในเขตพื้นที่ภาคใดของประเทศไทยก็ตาม เพราะถ้าเราควบคุมไม่ได้การแตกใบอ่อนจะเกิดขึ้นการออกดอกก็จะไม่มี ก็เหมือนกับในหลายๆสวนใน หลายปีที่ผ่านมาและปีที่ผ่านมาเป็นปีที่พิสูจน์เลยนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วการไม่ประสบความสำเร็จในการออกดอกของกลุ่มผู้ที่ทำนอกฤดูหรือกลุ่มผู้ทำสารก็คือเกิดจากการแตกใบอ่อนทั้งสิ้น ตรงนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญนะครับเราก็เลยต้องเอามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นวิธีการแบบ ทำนอกฤดู หรือจะเป็นวิธีการแบบหัวธรรมชาติก็ตามนะครับอันนี้เราต้องควบคุมได้ ด้วยเหตุผล2ประการตรงนี้ เรากลับมาดูในแนวทางที่2นะครับในเรื่องของกรณีของการเลี้ยงไว้ซึ่งแขนงเลี้ยงไว้ในส่วนของใบภายในไม่มีการตัดแต่งในช่วงปลายฤดู ด้วยเหตุผลสำคัญหลายท่านก็บอกว่าอ้าวแล้วเราจะไปตัดแต่งเมื่อไหร่ล่ะ พี่นศกรครับก่อนที่จะไปฟังคำตอบตรงนี้เราต้องมาเข้าใจโครงสร้างก่อนนะครับ คือประเด็นนั้นผมกำลังจะย้ำและอธิบายว่า ในกรณีที่เราทำทุเรียนแบบธรรมชาติ เราจะไม่มีการตัดแต่งเมื่อไหร่ก็ตั้งแต่ช่วงปลายฤดูฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราก่อนนะครับ
ทอนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตราบริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ปัจจุบันการผลิตพืชผลทางการเกษตรต้องประสบกับปัญหาความเสียหายอย่างมาก ดังนั้นแนวทางหนึ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหา คือเกษตรกรต้องเพิ่มปริมาณน้ำหนักต่อต้นหรือต่อไร่ และเพิ่มมูลค่าสินค้าของผลผลิตห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ได้นำเข้าอาหารเสริม TK5 เป็นอาหารเสริมที่ใช้เพิ่มน้ำหนักและคุณภาพ รวมถึงป้องกันผลแตกผลร่วง
ซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอ สารป้องกันและกำจัดเชื้อรา ออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอ ระยะปลอดฝนสั้น ดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็ว ยับยั้งการระบาดของโรคใบติด ใบไหม้ แอนเทรคโนส และราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุเรียนปลอดโรค ชาวสวนถูกใจ ใช้ไพราคอ สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ไซฟามิน BK ไซฟามิน BK อะมิโนเข้มข้น 98% ทั้งหมด 19 ชนิดขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง 50 ซีซีเท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน BK สินค้าคุณภาพจากไซโฟ บริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัดที่
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาฟังสาระกันต่อจากยาในช่วงที่1กันต่อได้เลยครับ ไม่มีตัดแต่งเลยหรือไม่ใช่ครับ ในกรณีธรรมชาติก็เป็นวิธีการเช่นเดียวกันว่าเมื่อท่านคำนวณอายุใบของท่านได้แล้ว หมายความว่าทุเรียนของเราเนี่ยมีอายุครบ2เดือน แสดงว่าจากนี้ไปอีก1เดือนจะไม่มีการแตกใบอ่อน ถ้าไม่มีการแตกใบอ่อน ตรงนี้เราสามารถที่จะทำการตัดแต่งแขนงภายในได้ นี่คือส่วนสำคัญที่เราต้องเข้าใจ ในส่วนที่2ถ้าในปีการผลิตใดก็ตามอย่างเช่นปีการผลิตที่กำลังจะถึงนี้ เราทราบครับว่าเดือนตุลาเดือนพฤศจิกา ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีฝนตกต่อเนื่องมีความชื้นสูงมีแสงแดดยาวนาน เราไม่สามารถควบคุมปริมาณน้ำได้ ก็นั่นหมายความว่าเรายังไม่ควรที่จะไปทำการตัดแต่ง กิ่งภายในแขนงภายในอันนี้เฉพาะ เป็นแขนงกับกระดุงภายในนะครับ ถามเหตุผลว่าเพราะอะไร ก็ด้วยเหตุผลเช่นเดียวกับกลุ่มผู้ทำสารครับว่าการตัดแต่ง เป็นส่วนสำคัญที่จะกระตุ้นให้ทุเรียนแตกใบอ่อนเพราะฉะนั้น ถ้ากรณีฝนตกแสงแดดยาวนานมีความชื้นสูงทุเรียนที่สมบูรณ์ไม่พอ หรือสมบูรณ์ปานกลางเขาย่อมที่จะมีการแตกใบอ่อนอีกหนึ่งรุ่น จะเป็นใบรุ่นใดก็ตามครับในแต่ละสวนเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงเพียงแต่ว่าโอกาสของการแตกใบอ่อนเขาจะเกิดขึ้น ถ้าเราไม่เข้าใจเขาแตกใบอ่อนเมื่อใบอายุครบ3เดือนนั่นหมายความว่าโอกาสการออกดอกจะไม่เกิดขึ้นเหมือนในปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น ในกรณีที่เราทำทุเรียนแบบธรรมชาติไม่ใช่มีความหมายว่าเราจะไม่แต่งภายในเลย ก็จะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไข ผมสรุปให้เป็นที่เข้าใจในเชิงปฏิบัติว่า ถ้าใบทุเรียนของพี่น้องชาวสวนเนี่ยมีอายุครบอยู่ประมาณสัก 2 เดือน ใบเพสลาดแต่ยังไม่แก่จัด แต่มีสภาวะฝนที่ยังตกแสงแดดที่ยาวนานความชื้นที่สูง เราไม่ควรไปทำการตัดแต่งภายใน สรุปเป็นประเด็นที่ 1 ในประเด็นที่ 2 ใบทุเรียนของเรามีอายุครบ 3 เดือน ใบแก่ใบดำใบตัน ยังมีสภาวะฝนตกกระจาย อาจจะ 5 วันตก 4 วันตก ตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปทำการตัดแต่งภายในเหมือนกัน แต่มีส่วนสำคัญที่เขาจะได้ประโยชน์ก็คือเขาจะป้องกันไม่ให้ทุเรียนของเรานั้นเกิดการแตกใบอ่อน นี่คือเงื่อนไขที่เราต้องทำความเข้าใจโดยละเอียด ทีนี้เรามาดูต่อว่าอ้าวแล้วถ้าในกรณีที่ ลมหนาวมา ฝนหยุดตก คำว่าฝนหยุดตกเนี่ยนะครับมันจะต้องไปดูองค์ประกอบของความชื้นสัมผัส ผมอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านเนี่ยติดตั้งเครื่องวัด ความชื้นอุณหภูมิและความชื้น คือความชื้นในสวนเนี่ยถ้ามันยังอยู่ในระดับ 80% 85% 90% เราไม่ดูปริมาณฝนครับโอกาสการแตกใบอ่อนจะสูงมาก มันมีหลักการสำคัญอยู่เรื่องว่าถ้าเราจะทำการตัดแต่งภายในทรงพุ่มความชื้นในสวนควรอยู่ที่ 70% เมื่อความชื้นของในสวนทุเรียน 70% ความชื้นในสวนของมังคุด 60% โอกาสการออกดอกของเขาจะสูงมาก เพราะฉะนั้น ตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้นำไปสู่การประกอบการตัดสินใจ กรณีของการที่เราแนะนำไม่ให้มีการตัดแต่งภายในทรงพุ่มอันเนื่องมาจาก มีเงื่อนไขว่า 1. ทุเรียนเราเป็นใบแก่พร้อมออกดอก 2. ปริมาณฝนยังคงตกต่อเนื่อง ความร้อนสูงความชื้นสูง ถ้ามันไม่มีลมหนาวลงมาล่ะ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องอาศัยลมหนาว หรือลมว่าวหรือความหนาวเย็นเพราะความหนาวเย็นทำให้ไม่ออกดอก แต่ถ้าในกรณีที่ท่านถามว่าเอาแล้วมัน4วันตก3วันตก5วันตกล่ะตรงนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้จึงอยากจะย้ำว่าเมื่อทุเรียนพร้อมต่อการออกดอกแล้ว ฝนทิ้งช่วง ที่วัน เป็นคำถามที่น่าสนใจเพราะหลายท่านก็ไปจำ20วัน20วันนั้นเป็นส่วนของเงาะเป็นส่วนของมังคุดนะครับทุเรียนไม่ควรเกิน5วันครับ ถ้าทุเรียนเกิน 5 วันเนี่ยสภาวะการสูญเสียน้ำภายในต้นเขาก็จะเกิดขึ้นดังนั้นกรณีประเด็นคำถามที่ว่าแล้วถ้า3วันตก4วันตกถือเป็นเรื่องที่ดี กับทุเรียนในการที่จะกระตุ้นในการส่งเสริมตาดอก แต่ทั้งนี้สิ่งที่ต้องย้ำก็คือ เงื่อนไขคือความชื้นสัมผัสในสวนจะต้องอยู่ที่ต่ำลงมาครับถึง 70% มีฝนทิ้งช่วง มี ความชื้นต่ำ มีความเข้มของแสงที่สำคัญ กลางวันเริ่มสั้นกลางคืนเริ่มยาวทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นองค์ประกอบปัจจัย ที่เรานำมาประกอบการตัดสินใจว่าเราตัดแขนงภายในได้ แต่ถ้าไม่เป็นดังกล่าวเหมือนในปีที่ผ่านมาฝนก็ตกวันตก2วันตก3วันตกความชื้นก็ 85% นะครับ กลางวันก็ยังยาวอยู่ คำว่ากลางวันยาวหมายถึงอะไรตี 5ก็สว่างแล้ว6โมงก็สว่าง6โมงเย็นก็ยังสว่างอยู่นั่นหมายถึงว่ากลางวันยาวระดับฮอร์โมนในต้นคือฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic acid เขาจะสูง เราไม่ควรไปดำเนินการเราต้องปล่อยให้เขาอยู่นิ่งๆไปจนกว่าองค์ประกอบ ที่ผมได้ย้ำไว้ ครบถ้วน โดยเฉพาะในเรื่องของความชื้นสัมผัสในสวน ไปหาดูแล้วก็มาติดตั้งกันนะครับจะเป็นส่วนที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรไปตัดสินใจและไป มีส่วนในการที่จะไม่มีความผิดพลาดในกรณีที่เราจะวางแผนในการจัดการนี่คือคำตอบจากข้อสงสัยทั้งในด้านของสิ่งที่ควรตัดแต่งกับสิ่งที่ไม่ควรตัดแต่ง ในการตัดแต่งนั้น ในรุ่นธรรมชาติ คำตอบสุดท้ายที่ท่านถามว่าแล้วจะไปแต่งเมื่อไหร่และถ้าไม่แต่งแต่งพร้อมกับแต่งดอกในครั้งเดียวกันครับ ให้เข้าใจว่าในระยะที่ดอกกำลังเคลื่อนเป็นไข่ปลาตาปู บางท่านดีใจท่านไปตัดแขนงหมดเลยปรากฏว่าดอกจะหดหายหมดเพราะมันเสียความสมดุล ห้ามโดยเด็ดขาดในระยะนั้น เขาออกดอกได้ก็แสดงว่าเขาสมดุลแล้วไม่ใช่เราจะเจตนาดีเร่งไปแต่งภายในกลัวดอกไม่ออกกลัวไปแย่งอาหารอันนั้นเป็น ส่วนที่ ผมไม่ก้าวล่วงนะครับสำหรับคนที่เสนอแนวคิดตรงนั้นแต่สิ่งที่พิสูจน์ได้จากงานวิจัยของเราพบว่าไม่ควรไปตัดแต่งจนกว่าเมื่อดอกออกมาอยู่ในระยะ ผ่าน เหยียบตีนหนูไปแล้วเป็นมะเขือพวงอ่อนเมื่อนั้นเราจึงจะเข้าไปดำเนินการตัดแต่งได้พร้อมกับดอกเพื่อที่จะให้เรานั้นประหยัดต้นทุนประหยัดแรงงานและก็ไม่มีผลกระทบต่อปริมาณดอกด้วยครับนี่คือสาระคำตอบในเช้าวันนี้ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทุกๆท่านสวัสดีครับ